สวัสดี มีความสุขทุกประการ สว่างแล้วเพื่อนจ้าเพื่อนแก้วจอมควานมีความสุขทุกประการ ตื่นเช้ามาทำงานส่งคลิปวิดีโอ เนื้อหาสาระของเรา ก็คือ การมาสวัสดียามเช้าทักทายกันมีความสุขเบิกบาน อยู่หน้างานโคกหนองนาโมเดล บ้านดงน้อยตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ จังซี่ล่ะเพื่อน ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าหลังจากเฮาสวัสดีกันกินกาแฟไปแล้วเนาะผู้ละถ้วยสองถ้วย อันนึงคือช็อกโกแลตเนาะอันนึงก็คือกาแฟเนาะ เฮากินไปแล้วมีความสุขแล้ว ประเทศนี้เฮาก็มาหาเบิ่ง ริมหนองเนาะโคกหนองนาโมเดลของปาลีรัตน์นี่แหละ ว่าเฮามีหยังกินบ่ยามมื้อเช้าแหม อาบน้ำแต่งตัวแล้วเพราะว่าเฮาไปเอาบักม่วงมารอบนึงแล้วเนาะเพื่อนเนาะ บักม่วงน้ำดอกไม้เอามาแล้วประเทศนี้เฮาสิมาเอาหน่อไม้เพื่อน นี่เพื่อนหน่อไม้ อันนี้ เอาไว้ถ้าไปซุปเนาะเพื่อนเนาะหน่อไม้สางไผ่เห็นบ่เพื่อนจ๋า มันสิเกิดอยู่ริมโคกหนองนาเฮาเลยเด้ นี่ เกิดดีเกิดดีเพื่อน พอได้กินนั่นล่ะอันเป็นหัวปีอยู่ แห้งตัดแห้งเกิดเด้อเพื่อนเด้อ เฮาตัดออกเป็นส่วนหนึ่งครึ่งกอแล้ว เพราะว่ามันเยอะเกินไป ก็เลยมาสิมาหาเอาหน่อไม้ไปซุป ซุปสู่กินเนาะเพื่อนเนาะ เนี่ยบรรยากาศมื้อนี่เพื่อนมีแต่เมฆ เมื่อวานนี่ก็ฝนตกยามแลงเนาะเพื่อนเนาะ ฝนตกลมแรง พูดจากันบ่ได้ปานใด ย่านฟ้า ยามมื้อเช้าก็เลยมาเว้าให้ฟัง มันเป็นซี่ละเพื่อนจ๋าโคกหนองนาบ่อึดแนวกิน <laughs> ให้มีไว้มีไข่เพื่อนนะอันดับแรกก็คือมีไข่ ที่จะมีไข่ได้ก็ต้องมีไก่นะเพื่อนนะมีไก่พันไข่ มีไก่พันไข่ก่อน เนี่ยดูหน้าตาดี เขาไปไข่มาแล้วเหรอเพื่อน ไข่มาแล้วแล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ เพื่อนคะ มีผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ ปลูกไว้ครั้งเดียวนะเพื่อนนะ ปลูกไว้ครั้งเดียวลำบากตอนปีแรกๆอ่ะที่เราลงปลูกอ่ะ มันเหนื่อยหน่อยแต่ <coughs> พอนานๆมา เราก็คุ้มค่าในการปลูกนะ มาชมบรรยากาศยามเช้า ฝนตก ตอนนี้ฝนยังตกรินอยู่นะเพื่อนนะ เราก็ เอาความสดชื่นมาฝาก เอาความมีมาฝาก มีอยู่มีกิน มีอยู่มีกินตามสถานการณ์ โคกหนองนาโมเดลนะเพื่อนนะ มันสดชื่นมากอะหลังฝนตกนะเพื่อนนะ หลังฝนตกมันสดชื่นมาก เมฆยังเยอะ ไม่มีแดดนะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะเพื่อนนะ โอเคก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกที นะเพื่อนนะ <laughs> ทำให้ร่างกายให้สมดุลล่ะ สมดุลดินน้ำลมไฟอ่ะ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะในร่างกายเรา ถ้าธาตุไม่สมดุลเราจะไม่ค่อยสบายเพื่อน ต้องปรับให้สมดุลนะคะ เพื่อนคะ ยินดียินดี